บทสวดคาถามหาจักรพรรดิ เป็นบทสวดที่มีพลานุภาพ ที่แผ่ให้กับดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีทั้งหลายให้พ้นจากทุกข์ ขอบารมีแห่งมหาจักรพรรดิจงดลบันดาลความสุขความเจริญรุ่งเรือง ความดีงามทั้งหลาย จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมี อารวมพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระมหาจักรพรรดิ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต บารมีของหลวงปู่ดู และหลวงตามา ได้โปรดแผ่บุญกุศลให้กับดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ให้ได้รับบุญกุศล และปรับภพภูมิดวงวิญญาณของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่กำลังเล่นงานข้าพเจ้าอยู่ในขณะนี้ ให้ได้ไปสู่ในภพภูมิที่สูง ขอให้ละ จากเวรกรรมที่มีต่อข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมกันอีกต่อไปเลย ขอให้ดวงจิตดวงวิญญาณ ได้อโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเทอญ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทานตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเช มิ นะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสุธรรมามพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทานตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเช มิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณี นพรัตน์ สีสหัสสุธรรมาม พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรม บูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวเลียนจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทานตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเช มิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ สีสหัสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทานตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรม สังฆปูเช มิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ สีสหัสสุธรรมาม พุทโธธัมโมสังโฆ ยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทานตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรม สังฆปูเช มิ